ประเทศไทยค่ะเป็นประเทศเกษตรกรรมนะคะที่ต้องอาศัยการเพาะปลูกสิ่งสำคัญนอกเหนือจากผลผลิตและการส่งออกคือการพัฒนาดินเพราะถ้าดินไม่ดีก็เพาะปลูกไม่ได้ใช่ไหมคะวันนี้ค่ะตามก้องไปเจอนี่นะคะจะพาคุณหมอคู่ใจก้องค่ะคุณหมอรัศภูมิพาทุกคนไปรู้จักกับสถานที่สำคัญที่เป็นรากฐานทำให้คนไทยเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของดินที่ช่วยประเทศไทยก้าวหน้ามาถึงปัจจุบันค่ะนั่นคือพิพิธภัณฑ์ดิน วันนี้ค่ะตามก้องไปเจอนี่นะคะพาทุกคนนะคะแล้วก็เพื่อนร่วมทางของก้องด้วยค่ะคุณหมอรัศภูมิสวัสดีคุณหมอคะ
ครับผม สวัสดีครับพี่ก้อง
คุณหมอเราเจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งวันนี้มาทริปที่2ติดใจใช่ไหม
ใช่ครับ ชอบมากสนุกครับมากับพี่ก้องนี่สนุกมาก
วันนี้ค่ะเราจะพาคุณหมอมาที่พิพิธภัณฑ์ดินนะคะกรมพัฒนาที่ดินพหลโยธินค่ะที่นี่นะคะมารู้จักนะรากฐานของประเทศนะคะแล้วคนก็ถามบอกว่าเอ๊ะชื่อหมอเนี่ยมันแปลว่าอะไร
คำราชภูมินะแปลว่าแผ่นดินที่เรืองรองครับ เฮ้ย
เลยเชิญมาวันนี้ไงคะ
<laughs> เข้าพอดีเข้าคอนเซปต์
เข้าพอดีเลยระหว่างดูแลดินกับดูแลผิวหน้ามันเหมือนกันไหม
คือถ้าเกิดว่าผิวหน้าคนเราอ่ะมันก็ต้องหมั่นดูแลทำนุบำรุงไม่งั้นปล่อยไปตามวันและเวลามันก็จะเสื่อมโทรมลงไป แต่ดินเราก็คิดว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าดินเราต้องหมั่นบำรุงใส่แร่ธาตุน้ำต่างๆน่าจะเหมือนกัน
ใส่ปุ๋ยใส่อาหารดินก็เหมือนกัน
ใช่ครับ
ดูแลเหมือนกันเห็นไหมเนี่ยแต่วันนี้ค่ะคุณหมอก็ต้องมาเรียนรู้พร้อมก้องเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะวันนี้นะก้องนัดกับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งบอกก่อนเลยว่าคุณหมอจะเก่งเรื่องผิวใช่ไหมเพราะคุณหมอเฉพาะทางเรื่องผิวอีกท่านหนึ่งก็จะเก่งเรื่องดินค่ะ
ใช่ฮะ อ๋อน่าสนใจ
ไปเจอเขาดีกว่าค่ะจะพาไปดูเลยค่ะไป
ได้เลยครับ
วันนี้มาเจอนี่ค่ะสวัสดีค่ะน้องลุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
หมอรัศภูมิค่ะ น้องรุ้งทำหน้าที่อะไรที่นี่
เป็นนักสำรวจดินค่ะ อยู่ที่กรมพัฒนาที่ดิน
งงเนาะ
สำรวจดินด้วยนะฮะ
ใช่ อาจจะไม่เคยมีใครได้ยินอาชีพนี้มาก่อน
คืออะไรนักสำรวจดิน
นักสำรวจดินก็มีหน้าที่ทำแผนที่ดินค่ะ เอาไปเป็นฐานข้อมูลสำหรับเราในการวางแผนในการปลูกพืช
ด้านหลังเนี่ยเห็นอยู่นี่คืออะไรฮะแลนด์มาร์คของที่นี่เลย
อันนี้ ใช่ค่ะ ถ้าใครมาพิพิธภัณฑ์ดินต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนเลย
เพราะว่า
เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญมาก
แต่ที่สำคัญสุดเลยนะคะบอกก่อนเลยว่าด้านหลังเราค่ะมีนะคะพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ดินทำงานเท่ากับปุ๋ยค่ะ ถ้าดินไม่ปลูกอะไรเลยเนี่ยอยู่เฉยๆดินก็ไม่ทำงาน อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในหลวงรัชกาลที่9อะค่ะ มีความสนพระทัยในเรื่องของการพัฒนาที่ดิน
อ๋อเป็นพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่9
ใช่
บอกเล่าถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งสถานที่นี้หน่อยครับ
พิพิธภัณฑ์ดินนะคะ ก็เป็นเหมือนศูนย์เรียนรู้นะคะของประเทศไทยในเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลดิน
อืม
จะมีอยู่ทั่วทุกเขตของประเทศไทย ก็จะแสดงทรัพยากรดินในพื้นที่ของตัวเองของแต่ละเขตแต่ว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางของประเทศไทย เดี๋ยวจะมีพาให้ชมดูข้างในค่ะ
อ่า อ๋อ
น้องรุ้งพาไปเลยค่ะจุดแรกค่
เชิญค่ะ
ครับ
ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแผนภาพนะคะ แสดงเรื่องของทรัพยากรดินในประเทศไทย ซึ่งทรัพยากรดินแต่ละภาคเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกัน เนื่องด้วยว่าสภาพภูมิประเทศไม่เหมือนกัน ภูมิอากาศไม่เหมือนกัน วัตถุต้นกำเนิดไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไม่เหมือนกันแสดงว่าแต่ละที่เนี่ยเหมาะกับปลูกพืชที่ต่างกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ถูกต้องเลยใช่ค่ะ
อันนี้คือจุดที่บอกอันแรกเลย
ตรงนี้คือนี่แหละค่ะอาชีพหนูเลย อาชีพ
อาชี
<laughs>
หนักสำรวจดินถูกต้อง
พ คุณจบจากไหน
ภาควิชาปฐพีวิทยา
ภาควิชา
คณะเกษตร
เป็นของคณะเกษตรที่
คือเป็นเรื่องปฐพีโดยหลัก
คือพื้นดินอย่างเดียว
ใช่เรื่องดินอย่างเดียว
หนูเลือกเรียนได้ยังไง
คือหนูมีความสนใจในเรื่องนี้ค่ะ
แปลกมากเลยเนาะ
ปกติเราก็จะรู้จักแค่ดินร่วนดินเหนียวดินทรายใช่ไหมคะแต่ความจริงแล้วมันมีลึกกว่านั้น อันนี้คือเป็นแผนที่ดินของประเทศไทยเนี่ยค่ะที่นักสำรวจดินทำเนี่ยก็เพื่อเอาไปเป็นฐานข้อมูลในการพัฒนาการเกษตรของประเทศไทย ให้เกษตรกรใช้ดู อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ใช้วิเคราะห์
อย่างนี้คืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเข็มทิศค่ะ ก่อนที่จะทำแผนที่ดินก็จะต้องมีค่ะ
แล้วนี่ว่าทำอะไรช่างตัวของมัน
ใช่เป็นอุปกรณ์แลบ
วัดอะไรวัดดิน
วัดพวกสมบัติทางเคมีในห้องแลบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็น GPS
อ๋อแล้วก็นี่ไปดูดิน
ใช่เป็น
แว่นขยายแว่นขยาย
ใช่แต่ก่อนเขาก็จะดูบนแผนที่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ลากเส้นทำแผนที่ดินออก
จริงเหรอ
ใช่ ปัจจุบันไม่ได้ใช้แล้วค่ะ ปัจจุบันจะเป็นเรื่องของดิจิตอลเข้ามาแล้ว ฝั่งนี้ก็จะแสดงให้เห็นทรัพยากรดินเด่นๆของแต่ละภาคค่ะ
ชื่อนี่เหรอ
ใช่
เนี่ยชื่อนี้ป่ะ
ก็คือเป็นชื่อชุดดินหมดเลย สถานที่แรกที่ได้สำรวจพบเจอค่ะ ก็จะเอามาตั้งเป็นชื่ออย่างอันนี้ก็เจอในพัทลุงที่แรก
ผู้ตายฉันเพิ่งรู้นะเนี่ย
ใช่
ว่ามีชื่อดินด้วยเหรอ
ใช่ดินก็เห็นหลากหลาย เพราะว่าสีก็ไม่เหมือนกันโครงสร้างก็ไม่เหมือนกัน
คือที่บอกว่าแต่ละที่เนี่ยแล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะครับ
แต่ละที่ก็คือมีข้อจำกัดไม่เหมือนกันเลยค่ะ แล้วการจัดการมันก็จะต่างกันใช่
มันเยอะจริงอ่ะเดินดูต่อไปค่ะ
ได้ค่ะได้วัตถุต้นกำเนิดดินแต่ละตัวเนี่ยคือดินมันก็เกิดจากการผุพังสลายตัวของหินใช่
อ๋อก็เลยเป็นต้นกำเนิดต่อ
ใช่
ไปดูต่อไปดูต่อเป็นความรู้มากเลยอันนี้เหมือนกันอันนี้ก็ดินอินทรีย์
อันนี้เลยค่ะที่เมื่อกี้คุณหมอถามว่าดินที่มีข้อจำกัดทางการเกษตรแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมคะดินตื้นเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดพวกรากต้นไม้มันก็จะชอนชัยลงไปได้ยาก
ต้นไม้ใหญ่สามารถล้มได้ง่าย
ด้วยค่ะใช่
แล้วเนี่ย
ดินทรายก็จะมีข้อจำกัดที่ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ
ซุย
ไม่เก็บน้ำ
มีกุลาร้องไห้
ยังไงอ่ะ
อ๋อ
มันยังไงไหนเล่าสิรู้
กุลาร้องไห้เป็นดินเค็มค่ะ ที่พบในภาคอีสานข้าวทุ่งกุลาร้องไห้อะค่ะ ค่อนข้างมีความจำเพาะสามารถปลูกได้ในดินเค็มที่ให้กลิ่นหอมอะค่ะ อันนี้เป็นดินอินทรีย์ค่ะ อันนี้จะอยู่ในป่ากงกลางป่าพุอะไร
คืออันนี้ก็ดีสิอันนี้ดี
ไม่ดีค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะใช้ประโยชน์ไม่ได้
มันก็จะเป็นแบบเฉพาะต้นโกงกาง
ใช่
หมอดินเหมือนผิวหน้าคนไหมหลายประเภทเนาะ
ก็แน่นอนเหมือนกันใช่
บางคนข้างหน้าดูสวย
ตาม genetic อะตามกรรมพันธุ์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน
ไปต่อไปต่อ พม่าย่างกุ้ง เสริมดวงเรียกทรัพย์รับพลังบุญ ร่วมเปิดประสบการณ์แห่งศรัทธา กับการเดินทางสุดพิเศษ 2 วัน 1 คืน บินตรงสู่ย่างกุ้งประเทศพม่า ดินแดนที่เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณ และมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ไปกับหมอวังและพี่ก้องปิยะสักการะเจดีย์ซูเล แลนด์มาร์คใจกลางเมืองย่างกุ้ง พระมหาธาตุเจดีย์ชเวดากองไหว้พระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าสี่พระองค์สักการะพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในพม่าที่วัดเจาะทะจี เข้าร่วมพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุณเจดีย์ กาบาเอ เพื่อเสริมบารมีชีวิต แวะตลาดสก๊อตสัมผัสวิถีชีวิตท้องถิ่น เลือกซื้อของฝากสินค้าพื้นเมือง และไฮไลท์กับพิธีบวงสรวง แม่ยักษ์อายุกว่า 500 ปี หากคุณกำลังมองหาทริปที่อิ่มทั้งบุญ อิ่มทั้งใจ ทริปพม่าย่างกุ้งคือคำตอบ ร่วมเดินทางวันที่ 27-28 กันยายน 2568 นี้ ติดต่อสำรองที่นั่งได้ที่ 094-639-6944 อีเมล yourdesignworldtour88@gmail.com Line @094-639-6944 ไปรับบุญด้วยกันนะคะ
อันนี้เป็นชั้นดินค่ะ อันนี้คือชั้นบนสุด อันนี้คือเราเหยียบตรงนี้
อันนี้เขาบอกว่ามีแร่ธาตุ
ใช่ ส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าดินถูกต้องค่ะ
ชะล้าง
แต่ว่า
แล้วก็
ดินก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกชุด อันนี้แสดงให้ดูเฉยๆว่าถ้าเกิดเราเจอแบบเนี้ย
อ๋อ
เราจะเรียกชั้นแต่ละชั้นว่าอะไร
แล้วอันนั้นอะไรอ่ะมันเยอะมากเลย
อ๋อ
อันนี้ที่หนูบอกว่าดินในประเทศไทยมี
อันนี้
300 กว่าชุดดินถูกไหมคะ
อ๋อ
ทีนี้กรมพัฒนาที่ดินค่ะ ก็มากรุ๊ปให้มันอยู่ในรูปของตัวเลข 62 กลุ่ม
อันนี้ดินเร็วดินดีหมอ
อุ้ยดินดีนี่ไงต้นไม้เลยอย่างรากลึกเลยแต่นี่คือเอามาจากของจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ถูกต้องค่ะ ของจริงค่ะ ของจริงหมดเลยถูกต้อง
และนี่ดินเสียหินเยอะหมดเลยเนาะ
อ๋อ
ใช่
แต่ก็มีพืชขึ้นอยู่นะ
แต่ว่าก็แค่นั้นต้นอาจจะน้อยๆ ทีนี้ก็คือสืบเนื่องจากมีดินปัญหาใช่ไหมคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็เล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านี้นะคะ ก็เลยมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาขึ้นในประเทศไทย มีอยู่ 9 แห่งปัจจุบัน
ท่านศึกษาละเอียดมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อินทรีย์
โครงการแกล้งดินคืออะไรอ่ะ
โครงการแกล้งดิน
โครงการแกล้งดิน
คือเป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำริขึ้นมาค่ะ แกล้งให้ดินมันเปรี้ยวเปรี้ยวจัดๆเลย
อ๋อ
จากนั้นก็ค่อยใส่ปูนทีหลัง ให้มัน
อ๋อ
อ๋อ
เปรี้ยวทีเดียวไปเลยแล้วก็ค่อยจัดการทีหลังใช่ใช่ถูกต้อง
เป็นวิธีการแก้ของพระองค์ท่านโอ้ท่านทรงแบบว่าพูดภาษาชาวบ้านเนาะท่านทรงฉลาดมากๆเลยเนาะ
ค่ะใช่
โอ้ท่านคิดเองอะเหรอ
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหนี่ไหมคะเนี่ยเราอะโชคดีมากท่านทรงคิดค้นเพื่อประชาชนคนไทยเยอะแยะมากมายเลย
อืม ใช่ครับ
โอ้โหนี่อีก
ทรงพระปรีชาสามารถ
อันนี้อีกโซนไหนคะเนี่ย
อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่งเลยค่ะ เป็นเรื่องของการจัดการดินของแต่ละภาค
ทำไมดินนี่เป็นสีแดงอะ
ดินสีแดงคือดินแก่ค่ะ ดินที่อายุค่อนข้างเยอะแล้ว
ว่าพี่เหรอ
<laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันไม่สีดำยางมะตอยเลยมันคือดินอะไรคะลูก
อันนี้ดินภาคกลางเลยค่ะ
คือดี
ใช่คือดินดีเลยดินดีชั้นหนึ่งเลย
ดีกับการทำนา
ตายแล้วเยอะมากๆเลยเนาะน้องลุง
ตอนอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ อันนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นลักษณะสันฐานวิทยาที่เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
แล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะบอกดินแบบแท่งหัวมนเนี่ย
มันมีประโยชน์ในเรื่องของการระบายน้ำโครงสร้างของดิน
อ๋อ
โอ้แล้วอันเนี้ยแท่งนี้อะไรลูก
มันมีหลายองค์ประกอบ เป็นแท่งดินเค็มค่ะ อันนี้เป็นดินปัญหาเลย เพราะว่าข้างบนมีคราบเกลือ
อ๋อ
อันนี้เป็นหญ้าแฝกค่ะไม่ใช่ข้าว
โอ้
แต่โอ้
อันนี้ในหลวงรัชกาลที่
นี่หญ้าแฝก
9อะค่ะ มีพระราชดำรินำหญ้าแฝกมาใช้ในการช่วยลดการชะล้างพังทลายของดิน เพราะว่ารากเขาเนี่ยค่ะ มีความยาวและมีความหนามากในการแพ็คดิน อันนี้แสดงให้เห็นถึงสิ่งมีชีวิตในดินค่ะ เป็นพวกจอมปลวกพวกรูไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ ฮะ
ทีนี้กรมพัฒนาที่ดินนะคะก็จะมีในเรื่องของผลิตภัณฑ์ เรียกว่าพด1ถึงพด15
ของเราเอง
ใช่ค่ะ ผลิตออกมาเพื่อช่วยประชาชน
สามารถที่จะมาขอฟรี
ขอรับบริการได้ฟรีเลย
อ๋อนี่ไงท่านเลยได้รางวัลนี่ไงคะค
ใชุ
ณ
่
รางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรมและวันดินโลก
ใช่ค่ะ สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติค่ะ ก็ทูลเกล้าถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ทางดินเพื่อมนุษยธรรม
อ๋อ
แล้วก็ขอพระราชทานนะคะให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีอะค่ะ เป็นวันดินโลก
อ๋อ
ธันวาคม
อ๋อนี่ของสมเด็จพระเทพเหรอ
ค่ะสมเด็จพระเทพท่านก็จะมาเป็นประธานเปิดให้
เซ็นบนดิน
อันนี้เป็นแท่นลงพระนามในแต่ละปี ก็จะมีธีมงานไม่เหมือนกันเปลี่ยนไปในแต่ละปีสำหรับงานวันดินโลกในปีนี้นะคะ จัดในวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 ค่ะ
5 ถึง 9นี่เดือน
เดือนธันวาคม
อ๋
ธันวาคม
ค่ะ
อจัดที่ไหนคะ
จัดที่นี่เลยค่ะ
อ๋อที่พิพิธภัณฑ์ดินนะคะอยู่ตรงพหลโยธินก็มาเที่ยวกันได้
ใช่ ทุกคนมาเที่ยวกันใช่ค่ะ
มาเที่ยวหาความรู้ได้ความรู้ได้สนุกด้วยพิพิธภัณฑ์ดินอยู่ในกรมพัฒนาที่ดิน
ใช่ค่ะ
ป่ะน้องลุงเห็นบอกที่นี่ไม่มีแค่อันนี้อันเดียวมันมีที่ทำกิจกรรมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตรงไหนคะลูก
เดี๋ยวจะมีห้องดินรูมอยู่ตรงนู้น
สวัสดีค่ะน้องขวัญ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องขวัญนี่เขาเรียนคณะเดียวกับน้องลุงนะถามหน่อยอันนี้ห้องอะไรคะ
ะ Soil Bank ค่ะ หรือว่าธนาคารดินค่ะ เราจะเก็บรวบรวมดินแล้วก็ลักษณะดินทั่วประเทศเลยค่ะ
มีทุกอันเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
300 กว่าชุดดินค่ะ อยู่ที่นี่ค่ะ
แสดงว่าเด็กที่เข้ามาชมที่นี่ก็สามารถเวิร์กช็อปได้ด้วย
ได้ค่ะมีกิจกรรมไม่มีค่ะฟรีค่ะ
มีค่าใช้จ่ายไหม ฟรี เป็นของกรมพัฒนาที่ดินวันนี้พี่ก้องกับหมอรัชภูมิอยากทำจังเลยมาแนะนำหน่อยมา
ค่ะ สนุกค่ะ ได้ค่ะ
นั่งฝั่งไหนฝั่งนี้
เชิญเลยค่ะ
อันนี้ดินจริงป่ะคะ
อันนี้ ดินจริงหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเราจะเป็นสีดินที่เก็บรวบรวมมาจากทั่วประเทศเลยค่ะ จะเห็นว่ามันมี
นี่สีดินเหรอคุณสวยอ่ะ
ใช่ไหมคะ มัน colorful มากเลยค่ะ
โอ้
เราจะเห็นว่าสีดินแต่ละสีน่ะบอกได้หลายอย่างนะคะ
นี่ขาว
สีแดงนะจะบอกว่าเป็นดินที่มีการระบายน้ำดี แต่ว่าอาจจะขาดน้ำได้ง่าย
นี่
สีเทาก็จะเป็นดินที่เกิดจากการขังน้ำค่ะ
อืม
งั้นเราจะเวิร์กช็อปอะไรกันนะขวัญมาบอกพี่
วันนี้เราจะให้พี่ก้องทำการโรยดินเป็น layer แบบนี้เลยค่ะ
อ่ะงั้นมาเริ่มกันลองทำดู
เราต้อง
นี่ค่ะของเสือหมอของหมอสีอะไร
นี่ครับพี่ก้อง
หมอโชว์
โชว์
ถ้าเกิดอยากจะติดตามนะงานหรือว่ากิจกรรมของพิพิธภัณฑ์ดินเนี่ยต้องติดต่อยังไงบ้าง
ค่ะ สามารถติดตามกรมพัฒนาที่ดินได้ตามช่องทางต่างๆ Facebook TikTok พิพิธภัณฑ์ดิน Soil Museum เราจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 นถึง 4:30 นเว้นวันหยุดราชการค่ะ
อยากให้พ่อแม่พาลูกมานะหมอเนาะ
ใช่ครับสนุกด้วยได้ความรู้ด้วย
โอ้มันเป็นสิ่งที่ดีมากมีได้ดูที่แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นในห้องเรียนเนาะ
แล้วคิดว่าน่าจะปลูกฝังความรักธรรมชาติ
ต้องขอบอกเลยว่านี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ดินนะคะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครั
ขวัญ
ะ
บ
ขอบคุณน้องขวัญน้องรุ้งและท่านผอ.ของพิพิธภัณฑ์ดินด้วยนะคะเรียกว่าวันวันนี้มากันหมอเราได้ความรู้เยอะเนาะ
ค่ะ
ได้ความรู้มากครับ
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยเป็นความรู้ที่แปลกมากตอนนี้ขออนุญาตพาคุณหมอไปกินข้าวก่อน
ค่ะ
หมอคงหิวแล้วล่ะใช่ไหมครับหมอ
หิวอีกรอบ
ไปกินข้าวกันดีกว่าครับ
ค่ะ
หลังจากเดินชมพิพิธภัณฑ์ดินมาแล้วนะคะ บอกก่อนชอบมากๆ ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย วันนี้ค่ะเดินมากๆก็เมื่อย อันนี้คือแบบปาล์มที่ต้องใช้ก่อนนอนจริงๆน้องป้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก้องค่ะ
ปาล์มของสุขยะดียังไงคะน้องป้อง
เป็นสูตรเข้มข้นหลายคนใช้แล้วติดใจซื้อซ้ำกันเยอะมาก ช่วงนี้พี่ก้องบอกว่าทาไปเลย หรือกลางคืนเนี่ยโอ้โหมันเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัวทาไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเข้มข้น แต่วันนี้จะมาบอกว่าโปรดีไม่เคยจัดโปรขนาดนี้มาก่อน แล้วครั้งนี้นะคะ ปกติเราขายเนี่ยกระปุกหนึ่งอะคือ 390 บาทกลมๆก็คือ 400 3 กระปุกก็ 1,200 วันนี้ตั้งใจฟังนะคะ โปรเราจะให้ไป 12 กรัมเนี่ยนะคะ 5 กระปุกยังไม่พอ สั่งวันนี้เบิ้ลให้อีก 5 กระปุกเป็น 10 กระปุก
เยอะมาก
ยังไม่พอค่ะ เอาขนาด 3 กรัมไปอีก 2 กระปุกเบ็ดเสร็จ
โอ้โห
12 กระปุกหลอหนึ่ง เอ้า ขายยกโหลไปเลยค่ะ ราคาเพียงแค่ 1,090 บาทเท่านั้นนะคะ
โอ้โห
ราคาเต็มเนี่ย 4,000 กว่าบาทแล้ว แต่วันนี้เหลือเพียง 1,090 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศโทรก่อนเลยค่ะ เพราะมีแค่100 ชุดค่ะ 021143330 ค่าจะส่งไม่เก็บสักบาท สั่งวันนี้ส่งออกวันนี้เลย ดูอยู่ไม่ต้องรีบโอนเงินมาของไปถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายเงิน ย้ำนะคะ 021143330
ดียังไงใช้ตรงไหน
อันดับแรกนะคะ ตัวนี้คือสูตรเข้มข้นเลย เปิดกระปุกมาปั๊บเนื้อเขาเป็นเข้มข้นแบบนี้ค่ะ เป็นเนื้อปาล์มเนื้อเจลลี่แบบนี้เราควักปุ๊บนะคะ แล้วก็ทาเราก็ทาไปเลยค่ะ ทาตรงบริเวณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ครึงครึงทาทาถูถูไปแบบนี้นะคะ ในระหว่างที่ทากลิ่นหอมอโรมาผ่อนคลายมาก เพราะว่าเขาเป็นสูตรเย็นระบายผิวมาก โอ้โหคือดมแล้วแบบผ่อนคลายโล่งจมูกมาก ใครมีปัญหาตรงไหนทาตรงนั้น เช่นทาตรงบริเวณคอบ่าไหล่บางคนเส้นคอตรงนี้ทาไปเลยค่ะ แล้วยังไม่พอถ้าคนมีปัญหาที่ตรงบริเวณหลัง บางคนยืนนานๆเนี่ยโอ้โหให้ทาไปเลยค่ะ ยิ่งตรงบริเวณเข่าแบบนี้นะคะ รีดเส้นไปเลยเอ็นร้อยไหว
แล้ววันนี้ถูกมาก
12 ขวด 12 กระปุกโหลหนึ่งอะวันนี้ขายยกโหลไปเลย มากี่ครั้งมากี่ทีได้ 4 กระปุกได้ 5 กระปุก แต่เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ เอายกโหลไปเลย 12 กระปุกค่ะ เป็น 12 กรัม 10 กระปุก 3 กรัมอีก 2 กระปุกนะคะ ราคาเต็มเนี่ย3กระปุกก็ 1,200 แล้ว เฉพาะวันนี้โหลหนึ่ง12 กระปุก 1,090 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศเอากดเลยค่ะ 021143330 คิดดูขนาดคุณประสานเนี่ยยังใช้อ่ะนวดให้กับคนที่มาหา คุณประสานบอกว่าใช้ตัวนี้ผ่อนแรงได้เยอะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาโปรวันนี้โหลหนึ่ง12 กระปุก 1,090 กดเลยค่ะ 021143330 ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางค่ะ
ใช้ดีจริงๆค่ะ ขอบคุณน้องป้อง
ขอบคุณมากค่ะพี่
ขออนุญาตนะคะ ไปหาหมอรัชภูมิต่อค่ะเพราะแกรออยู่เหมือนกันเนี่ยรอทานข้าวอยู่แป๊บหนึ่งค่ะ
โอ้ ค่ะ ว้าว
คุณหมอนี่ค่ะร้านตรงนี้คุณหมอคันนี้
อุ้ยมาแล้วร้านอาหารกำลังหิวพอดี
หมอไม่เคยมาเลยร้านนี้
ไม่เคยมาได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วครับ
เดี๋ยวป๋าต้องพาหมอไปนี่ถึงแล้วค่ะคุณหมอค่ะถึงแล้วนี่ค่ะ
ร้านนี้เอง
นี่ค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีนะครับ
ร้านอาหารในตำนานคุณติ๊ติทิศนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้ามาร้านกระเทียมวิภาวดี 22 มาแล้วเข้าไม่ได้เฉยๆต้องทำอะไรครับพี่ตี
ต้องเปิดไฟก่อนนะคะ
เรื่องเปิดไปแล้วคุณหมอเปิดแล้วกัน
คุณหมอ
เปิด5 4 3 2นี่ค่ะเปิดไฟ
คุณหมอณัฐภูมิค่ะ
บอกก่อนร้านนี้เปิดมา 35 ปี
จ้า
คอนเซ็ปต์ร้านเป็นยังไงครับพี่ตี
คอนเซ็ปต์ร้านก็กระเทียมเลยฮะเนี่ยกระเทียมมีส่วนผสมของกระเทียมนะฮะ
ความเป็นมาเป็นไปตั้งแต่แรกเนี่ยทำไมถึงมาเปิดร้านนี้ครับ
ต้นเหตุคือแบบสมัยก่อนนี่เขาซื้อขายที่ดินอะไร <laughs> ซื้อตึกซื้ออะไรอย่างเงี้ยฮะพอซื้อตึกมันก็ติดขายไม่ออกนี่คุณแม่อยู่ว่างๆก็เลยว่าเปิดร้านอาหารเล็กๆสมัยก่อนพี่ก็เดินแบบแล้วก็แต่งนุ่งแต่งหน้าเนาะแล้วก็ออกมาคนแรกออกมาเปิดแล้วทีนี้ทุกคนก็เลยมาลุมเราหมดเลย
เต็มเลย
แสดงว่าแบบว่าต้องอร่อยจริงๆอ่ะถึงได้มาถูกไหม
ใช่อร่อยจริงๆเปิดคอร์สต้องทูน่าสลัดก่อนนะฮะ
อันนี้เป็น signature
ก็ต้องทานสลัดทานผักก่อนนะฮะจริงๆเราต้องคลุก
ต้องคลุกก่อน
จริงๆต้องบางคนเนี่ยเขาเอาไปทำที่บ้านเขาบอกเอ๊ะทำไปทำไมไม่เหมือนอ้าวของเราก็จะมี special นะคะสำหรับทูน่า
เนื้อปลาทูน่านี่ก็แบบว่าดีแล้วก็สดอร่อยมาก
อร่อย
แล้วก็ต้องทานกับขนมปังกระเทียมด้วยนะ
ไม่เหมือนที่อื่นเนยฉ่ำมาก
กลมๆเนยฉ่ำจริง
ทานโทษนะฮะลองทานขนมปังกับนี่นะฮะหอยลายนะฮะกระเทียมเราก็จะกระเทียมเม็ดใหญ่นะฮะ
อร่อยเลิศ
เป็นตับกระเทียมค่ะตับหมูต้องสดนะฮะถ้าไม่สดก็ไม่ดีมันจะคาว
มีความหอมของตับแล้วก็กลมกลืนไปกับกระเทียมด้วย
หวานไหม
หวานหวาน
นี่เห็ดกระเทียมเราใช้เห็ดเป๋าฮื้อกับเห็ดนางฟ้าปนกันนะฮะเห็ดอันนี้ก็ไม่อ้วนอันนี้ผัดน้ำมันมะกอก
มีความหอมของตัวเห็ดอาจจะเกิดจากการที่เราไป
คั่วในกระทะ
หอมไหมล่ะ
หอมหอม
หอมมาก
อันนี้ก็หอยแมงภู่อบซอสนะคะทีนี้ซอสเนี่ยเราก็ทำเองซอสอันนี้ซอสคุณแม่ฮะซอสต้นตำรับเลยฮะ
อร่อยเลิศ
อันนี้เมนูใหม่นะคะอันนี้กุ้ยช่ายชีสบอล
คืออันนี้มีกุ้ยช่ายแล้วก็มีชีส
กุ้ยช่ายชีสเพราะบางทีเนี่ยกุ้ยช่ายจะมีกลิ่นของกุ้ยช่ายอะค่ะอันนี้ทะเลทอดฮะนี่ทอดนานแล้วนะคุณหมอลองชิมลองดูก่อนลองดูก่อนนะฮะ
พี่ก้องนี่กินอย่างเชี่ยวชาญมากแต่ว่ามาบ่อย
ใช่ใช่
อร่อย
หมูกระเทียมนี่ก็ signature เหมือนกันมาตั้งแต่แรกเลยของเราหมูกระเทียมหมูเป็นชิ้นค่ะ
เนี่ย
ใช่ไหมเนื้อหมูไม่แข็งนะฮะแข็งไหมไม่แข็งอันนี้กุ้งนะฮะนี่กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
แล้วก็มีพาร์เมซานชีสนะฮะกุ้งย่างกระเทียมนี่
ขอบคุณครับ
พาร์เมซานชีสมาก
สุดท้ายต้องทานสปาเกตตี้ปลาเค็มเรียกว่าเส้นอาดองเต้นะคะนุ่มละมุนมาก
เส้นอร่อยมากครับ
ใช่ใช่ไหมฮะ
เส้นอร่อยจริงครับ
ไปกินทุกที่แล้วไม่เหมือนมาที่นี่ไม่กินนี้ไม่ได้ต้องกิน
ชอบอย่างครับเป็นกระเทียมทุกอย่างเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวเองช อบกระเทียมอยู่แล้ว แล้วก็กระเทียมเองอ่ะดีกับผิว เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ การลดการอักเสบก็คือช่วยชะลอวัยนะครับ
ค่ะ
คนเราถ้าเกิดมีการอักเสบในร่างกายเยอะมันจะแก่ไว แล้วก็ขณะเดียวกันกระเทียมเองอ่ะลดเรื่องความดันด้วยนะครับ
อ๋อ อืม
คุณหมอถามหน่อยสิอยากรู้หน่อย
อืม
ผิวคนไทยตอนนี้มลภาวะที่เป็น PM 2.5 มันมีผลเยอะไหม
มีผลแน่นอนหนึ่งบางคนก็จะมาด้วยเรื่องผื่นด้วยเรื่องสิว
อืม
ไม่ได้แค่เรื่องเกี่ยวกับผิวนะ
อืม
มันทำให้บางทีเป็นโรคทางเดินหายใจ
อืม
อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งซึ่ง
เออ
ตอนนี้จะเห็นว่าคนเป็นมะเร็งปอดกันเป็นเยอะขึ้นเลยสมมติฐานหนึ่งคืออาจจะเกิดจาก
อืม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 
PM 2.5 ด้วยครับ
อื
หมอคะคนทำศัลยกรรมตอนนี้เสี่ยงไหม
ม
คือการทำหัตถการทุกอย่างมีความเสี่ยงครับ การศัลยกรรมหรือการรักษาโดยแพทย์เนี่ยใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ดี ใช้อุปกรณ์หรือว่า Product ที่ดี อันนี้ความเสี่ยงก็น้อยมากครับ ควรจะต้องศึกษาประวัติของคุณหมอแล้วก็สถานบริการให้ดี ต้องเปิดบริการถูกต้องแน่นอนนะครับ ต้องเป็นแพทย์จริง
อืม
แล้วก็ต้องดูความสามารถความเชี่ยวชาญของแพทย์พวกนี้ต้องใช้เวลานิดนึง ต้องศึกษาหาข้อมูลนะครับเพื่อจะได้การรักษาที่ดีกับเรา
อืม เนี่ย
เพราะจริงหน้าเรามีหน้าเดียว
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยควรจะต้องเลือกคุณภาพเป็นหลัก
ถ้าอยากจะปรึกษาหมอได้เลยใช่ไหมคะทางช่องทางไหนหมอ
ตกใจมากเลยอืม
ปรึกษาได้ก็คือทางไลน์เนาะ @รัศภูมิคลินิกนะครับ Facebook Fanpage รัศภูมิคลินิกนะครับ
พี่ติร้านกระเทียมเปิดปิดวันกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านกระเทียมเปิดวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ช่องทางติดต่อนะคะ 065 246 4445 ค่ะ Facebook กระเทียม Restaurant KRATIAM
Delivery
Delivery Robin Hood เท่านั้น
นี่ไปกับคุณหมอนั่งรอนะกับคุณหมอ
ไม่ใช่แฟนคลับค่ะ ลูกค้าเก่าแก่
อ่า
วันนี้คุณหมอเป็นไงบ้างครับความรู้สึกคุณหมอทั้งวันเลย
โอ้ทั้งสนุกทั้งได้ความรู้และอร่อยด้วยครับ
อ่าดีใจ
น่ารักมากเลยวันนี้มาแบบมีความสุขมากมากับหมอนะคะซึ่งถือเป็นเพื่อนเที่ยวคู่กับพี่ก้องเลย
อ่า
ในตามก้องไปเจอนี่ก็ happy มากๆแล้วมาเจออาหารที่เป็นแบบพี่แสนรักนะคะร้านกระเทียมไม่รู้จะพูดว่าไงนะคะอยากจะบอกว่าเทปนี้ก้อง
อ่าฮะ เทปนี้ก้องเรคคอร์ด
เรคคอร์ดค่ะเจอกันใหม่นะคะกับการตามก้องไปเจอนี่นะคะทุกวันเสาร์ตอนเช้าแบบนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดินมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการดำรงชีวิตของพืชสัตว์และมนุษย์เป็นปัจจัยพื้นฐานที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตสิ่งที่พิพิธภัณฑ์ดินได้มอบให้กับเราคือความตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งที่เราเคยมองข้ามเพราะที่สุดแล้วดินคือสิ่งที่คงอยู่กับเราตลอดไปขอบคุณนะคะคุณหมอรัศภูมินะคะหมอประจำตัวก้องเลยแล้วก็มาร่วมกับก้องในตามก้องไปเจอนี่วันนี้และขอบคุณร้านกระเทียมค่ะพี่ติ๊ตีนะคะที่รังสรรค์อาหารมื้ออร่อยให้ก้องด้วยอาทิตย์หน้าก้องจะพาไปเจอนี่ที่ไหนกันติดตามชมได้ทุกวันเสาร์ 7:25 น.ค่ะ